เก๋าเกมในตลาดการขายทั่วโลกนั่นก็คือยี่ห้อ solidigm ตัวเมพ2 เทเลไบต์ที่มี read สูงถึง 7,000 เมกะไบต์ per sec ตัวนี้ราคาขายอยู่เพียงแค่ 5,980 บาทเท่านั้นโคตรถูก ช่วงนี้นี่ Play 5 กลับมาฮิตกันอีกหนึ่งรอบนะครับหลังจากที่การ resale เนี่ยหมดสิ้นไปเพราะว่า Sony ประเทศไทยเนี่ยประกาศออกมาแล้วใช่ไหมครับว่าเฮ้ยตอนนี้ทุกคนสามารถเข้าไปเดิน walk in ซื้อในร้านค้า Sony ได้แล้วนะครับของมีเยอะเกินตลาดเรียบร้อยนะครับแน่นอนวันนี้ผมต้องกลับมาเกี่ยวกับ M.2 ที่สามารถเอามาใช้กับ Play 5 ได้หรือว่าใช้กับ PC ได้นะครับแล้วก็เป็นยี่ห้อใหม่ในตลาดแต่ว่าเก๋าเกมในตลาดการขายทั่วโลกมาแล้วนะครับนั่นก็คือยี่ห้อ solidigm นะครับหลายๆคนเนี่ยไม่เคยได้ยินชื่อนี้กันเลย solidigm อะไรอะ SSD solidigm ผมพูดอย่างนี้แล้วกันครับแบรนด์เก่าของเขาเนี่ยก็คือ Intel นั่นเองนะครับเพียงแค่ว่าทาง Intel เนี่ยเขาได้ประกาศขายกิจการในส่วนของตัว Solid State Drive ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วทาง solidigm เนี่ย Take Over ไปนะครับทำให้ตีแบรนด์ใหม่เป็นของทาง solidigm ถ้าเราดูแพ็กเกจดูดีๆเนี่ยมันยังคงมีความเป็นกลิ่นอายของ Intel นิดๆนะครับเราจะเห็นว่าตัวสติกเกอร์อะไรต่างๆเนี่ยออกมานี่แบบเฮ้ยนี่มันคือ Void Intel เลยนะครับแล้วก็ packaging ดูดีนะครับตามสไตล์แน่นอนครับวันนี้ผมมารีวิวเนี่ยราคามันจะต้องไม่สูงจนเกินไปแล้วบอกเลยว่า solidigm เขาจะมีอยู่2รุ่นด้วยกันเป็นรุ่นราคาประหยัดแล้วก็รุ่นตัวเมพนะครับวันนี้ผมเอาตัวเมพมารีวิวถ้าตัวประหยัดเนี่ยบอกเลยนะครับว่า512กิกเนี่ยเขาขายเพียงแค่980 บาทเท่านั้นถือว่าโคตรถูกแล้วมันก็มีตัวความจุที่เป็นขนาด2เทนะครับขายอยู่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นแต่ว่าวันนี้มันเป็นตัวเมพครับ2เทเลไบต์ที่มี read เนี่ยสูงถึง 7,000 เมกะไบต์ per sec นะครับตัวนี้ราคาขายอยู่เพียงแค่ 5,980 บาทเท่านั้นเป็นในรุ่นของ p44 pro นะครับในกล่องไม่ได้มีอะไรเยอะแยะครับเป็นกล่องหน้าตาเรียบๆบ้านๆนะครับแล้วก็นี่คือตัว SSD ที่อยู่ภายในกล่องครับ solidigm P44 Pro PCIe 4.0 NVMe M.2 SSD ภายใต้สติกเกอร์ตัวนี้เนี่ยมันมีความมั่นใจที่เพื่อนๆถ้าเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยหุ้ยนี่มันของดีนี่นานะครับผมจะแอบลองลอกสติกเกอร์ label ออกครับฟาบเข้าให้นะครับคุณจะเห็นกับยี่ห้อที่คุณคุ้นเคยครับก็คือในส่วนของตัว controller เนี่ยจะเป็นของทาง SK Hynix นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว DRAM นะครับแน่นอน SSD จริงๆมันก็มี RAM เพื่อทำ caching นะครับตัวนี้ก็เป็นของทาง SK Hynix และก็ในส่วนของตัว NAND Flash ตัวนี้นะครับก็เป็นของ SK Hynix อีกแล้วนะครับ controller SK Hynix ดังนั้นคุณมั่นใจหายห่วงได้นะครับตัวนี้เขาจะมีชิปตัว NAND Flash เนี่ยอยู่ที่2ตัวด้วยกันก็เป็นตัวละ1เทเลไบต์นะครับก็ใช้งานกันได้แบบชิลๆโหผมบอกได้เลยว่านี่มันของดีในราคาประหยัดจริงๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองติดตั้งในเครื่อง PC แล้วเราทำการทดสอบกันนะครับโดยวันนี้ผมจะไม่ได้ทดสอบแค่ในเครื่องของตัว PC แต่ผมยก Play 5 นะครับที่อายุการใช้งานน้อยมากมีแค่เอาไว้รีวิวเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าใส่ PC เนี่ยความแรงจะอยู่ที่เท่าไหร่ใส่ Play 5 จะอยู่ที่เท่าไหร่เราไปดูกันเลยครับ ลองติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เครื่องนี้ก็เป็น PCIe Gen 4 นะครับ test ออกมา read เนี่ย 6,544 write อยู่ที่ 6,261 ก็เรียกได้ว่าความแรงเนี่ยเกือบเท่าหน้ากล่องที่เขาเขียนไว้ว่า up to 7,000 กันเลยทีเดียว ถือว่าใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของค่า random 4K ที่ผมบอกไป SSD แรงไม่แรงเนี่ยควรที่จะต้องดู 2 ค่าตรงนี้นะครับ random 4K ถึง 75 เรียกว่าเกิน 60 ผมมองว่าแรงใช้งานได้แบบเหลือๆกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน เดี๋ยวเราไปลองติดตั้งในส่วนของตัว Play 5 ดูบ้างดีกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกตัวนี้เอาไปใส่ Play 5 ก็ได้ เอามาใส่ PC ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ก็วิธีแกะ Play 5 ง่ายๆครับ ง้างปุ๊บ แล้วก็ดันถอยออกมานะครับปุ๊บแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองติดตั้งกันดู มีช่องติด M.2 อยู่ตรงนี้ครับ ปุ๊บขันออกน็อต1ตัวใครๆก็อัปเกรดได้นะครับ ขอแค่มีไขควง แล้วก็skill ช่างเล็กๆ น้อยๆ ในส่วนของตัว M.2 เราก็ติดตั้งเข้าไปตามปกติเลยครับขันน็อตออก ในส่วนของตรงนี้ครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยครับปึ๊บ นี่ easy install ปิดฝาให้เหมือนเดิมครับ แล้วก็ขันน็อตปิดลงไป เป็นอันเสร็จพิธี เดี๋ยวเราไปลอง test กันต่อเลยครับ ติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ นี่เลยตัว Play เนี่ยก็มีการถามนะครับ ต้องการใช้ Drive ไหม ถ้าต้องการใช้ก็ format ไปนะครับ รอสักครู่เดียว อันนี้ก็ใช้งานได้เลยดังนั้นตัว solidigm ตัวนี้สามารถใช้งานกับ Play ได้นะครับ นี่ความเร็วในการอ่าน M.2 มีดังนี้ test ออกมาได้ที่ 6,465 ก็เรียกได้ว่าพอๆกับตอนที่ผมลอง test กับเครื่องคอมเลยนะครับ สเปคเขาเคลมไว้ 7,000 วิ่งจริงอยู่ประมาณ 6,400 6,500 6,600 ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมนี่ใช้งานได้ format เสร็จเรียบร้อย หากต้องการย้ายจุดจัดเก็บก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับนี่สร้างฐานข้อมูลฟึบโอเค ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับใครที่ต้องการ performance SSD แบบ high performance แล้วก็สามารถใช้งานได้โดยที่ราคาไม่สูงจนเกินไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทดสอบเจ้าตัว solidigm ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปจริงๆ แบรนด์ของเขามันก็คือแบรนด์ Intel นี่แหละที่ทาง solidigm เข้าไป Take Over มานะครับเพื่อมาผลิตของตัวเอง ซึ่งตัวนี้มันเป็น p44 pro จริงๆ เขาจะมีรุ่นประหยัดกว่านี้ด้วยนะครับ อย่างตัวเริ่มต้นของรุ่นประหยัดเนี่ย 512 กิกเพียงแค่ประมาณ 980 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัว High Performance นะครับ ที่ผมเห็นราคามีวางขายตอนนี้ก็คือ 512 กิกจะอยู่ที่ 1,980 บาท แล้วก็ในส่วนของตัว 2 เทที่วันนี้ผมเอามารีวิวเนี่ยอยู่ที่ 5,980 บาทด้วยกันนะครับ ได้เป็นตัวเทพๆเลย ใครที่แบบอยากจะไปงบประหยัดเนี่ยก็ลองดูตัว PC1 2 เทเขาอยู่แค่ประมาณ 3,000 นิดๆเท่านั้นนะครับ โดยของทาง solidigm เนี่ยครับเขาจะมีวางขายอยู่ทาง Shopee นะครับในร้าน Devas ipason นะครับหรือว่าสามารถทักเพจของทาง Devas ipason ได้เลยครับ ลองดูแล้วกันครับ บอกได้เลยว่ายี่ห้อนี้ไม่ธรรมดา มันคือโรงงาน Intel เก่านั่นเองครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ